สวัสดีครับมื้อนี้เสียนั่น สิท่าสิต่อเสียบยอดมะม่วงนี่ มะมะม่วงมะม่วงนี่มันเป็นสายพันธุ์ หยังเพิ่นจำบ่ได้เพิ่นว่าแขนนาง เพิ่นว่าแขนนาง ถามกันไปถามกันมากก็หลงครับ ก็เสียเอายอดนี่ ยอดมะม่วง เป็นมะม่วง แอปเปิลแดงครับแอปเปิลแดงแอปเปิลใหญ่อะนะ ลูกหนึ่ง ก็ประมาณ เกือบโลครับ ก็สิเอากิ่งกิ่งที่มันนี่ที่ออกเป็นลูกไปแล้วครับ บัดนี้มันก็สิแตกอย่างแตกอยู่แถวนี้แหละครับ แตกอยู่แถวนี้ล่ะ ก็สิใส่วิธีพันครับ วิธีพัน วิธีพันครับ สิใส่วิธีพัน ใส่วิธีพัน ใส่วิธีพันแบบนี้ครับ จานนี้ไปจิพาไปลูกหลีมก็จะเอาขึ้นมาเทิงๆมันนี่ การพันนี่คือว่าบ่กันบ่ให้มันคายความซื่น พัน พันขึ้นไปครับ พันขึ้นไป พันขึ้นไป แต่ในหมองมันสิแตกก็สิเหลือไว้จังน้อยหนึ่งที่มันสิแตกกิ่งนะ ก็สิมาพันขึ้นมายอดเลย พันขึ้นมา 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 แบบที่เรียกว่าบ่ให้มันคายความชื้นได้ ตัวนี้ที่เหลือไว้นี่คือเหลือไว้พาลูกริม ตัวนี้ผมสิเอาอยู่ประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ ถามกันบ่ฮู้เรื่องว่ามังม่วงหยังเพิ่นว่ามังม่วงแขนนางหรือมังม่วงหยังก็บ่ฮู้กันครับ ตัวนี้ก็สิพาลงไป พาลงไปประมาณนิ้วครึ่งนะครับ พาลงไปประมาณนิ้วครึ่ง อันนี้ก็สิมาเสียมมันนี่แหละครับ นี่ขอเขามาครับ ของเขาก็ต้นเล็กๆเขาก็ตัดมาให้น้อยหนึ่ง ก็สิวัดเบิ่งซะก่อนครับ อยู่ประมาณนี้
พากันเฮ็ดเพียงเดะ
ก็สิพาเป็นลูกริม โอ้นี่ พาเป็นลูกริม พาเป็นลูกเหลี่ยมแล้วก็สิเสียบลง เสียบลงแล้วก็ พันครับพันกันน้ำ พันกันน้ำ พันกันน้ำ ตรงนี้แผลมันนี่ จัดไป แต่มันอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้นนี้รัดให้แน่นครับ ดึงเขาให้แน่น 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 แล้วก็พันขึ้นไป พันขึ้นไป พันขึ้นไป พันลงมา พันลงมา ไอ้ส่วนแผลนี่ย่านมันบ่สนิทกับเสือกฟางครับ เสือกฟางมัดทั้งนอกนี่อีก มัดทั้งนอกนี่อีก ทีนี้ก็หาถุง ดำมาสวมไว้กันแดดครับ เอาแค่ถุงมาสวมไว้แค่นั้นแหละครับบ่ต้องมัดบ่ต้องหยังมันดอกกันแดด อันนี้คือเสียบยอดครับ อันนี้คือเสียบยอด นี่คือเป็นการเสียบยอด นี่คือเป็นการเสียบยอด
ว่าสิมาเกี่ยวเอาผักบุ้งแหละไปหาลองเบิ่งเทื่อมันกิน
มันคือเป็นการเสียบยอด
ยับขึ้นขึ้นสูงอีกจังเออเออบ่ตามสูงตามลงมา
กด บัดนี้สิมาเสียบ นี่คือเป็นการฝากข่างครับ สิเอายอดนี่ละ ที่เขาตัดมาให้เมื่อวานนี่ละ มันก็สิเกิดอยู่นี่แหละเนี่ยเกิดอยู่นี่แหละเกิดอยู่นี่แหละเนี่ย เกิดอยู่นี่แหละ เกิดอยู่นี่แหละ เขาสิซ้อมนี่ซะก่อน นี่ก็สิพันคือกันนั่นล่ะ นี่ก็สิพันคือกันล่ะ พันการความซื่นครับบ่ให้ความซื่นมันออก พันกันความซื่นไว้ความซื่นมันออก ก็สิพันกันความซื่นไว้ความซื่นมันออกนะ สิพันกันความซื่นบ่ให้ความซื่นมันคายความซื่นได้ บ่ให้มันคายความซื่นได้ แล้วก็สิมาปาดตัวนี้ จากนี้ขึ้นมานี่ แล้วก็เสียปาดตัวนี้ใส่ ปาดนี่พยายาม ให้เนื้อมันเรียบ ขาดเป็นรูปร่างลักษณะเนี่ย แล้วก็มาใส่ค่อยๆเสียบลงนี่ ให้มันเรียบอย่าให้เป็นขุย อย่าให้มันเป็นขุย คอยเสียบลง ให้นี่ เปลือกมันนี่ให้มันไปด้านใดด้านหนึ่ง นี่คือการเสียบข้าง เสียบแล้วแล้วก็ต้องหาพลาสติกพันอีก หาพลาสติกพันอีก กันฝน หาพลาสติกพัน พันจากล่างขึ้นบน เพราะฝนตกลงมาแล้วน้ำมันจะบ่ได้เข้า ถ้าหากว่าน้ำเข้ามาในนี้มันจะเกิดเชื้อรา เกิดเชื้อรามันก็สิบ่ติด แล้วมันก็สิตายไปเลย นี่คือมะม่วงแอปเปิลนะครับเด้อ ในต้นนี่มันมีหลายสายพันธุ์นั่นแหละเนี่ย มันมีหลายสายพันธุ์นั่นแหละ เพิ่นเอามาใส่นะ เพิ่นเอาไม้เอาใส่นี่มันหลายแล้วเนี่ย ต้นเดียวมันเพิ่นว่าสามฤดู เบิ่งไปเบิ่งมามันบ่แม่นสามฤดูแล้วครับ แล้วมันเป็นมะม่วงหยังครับ แล้วแล้วบ่มั่นใจดอกครับ บ่มั่นใจ ย่านเนื้อมันบ่สนิท ก็ต้องเอาเสือกฟางนี่ เสือกฟางนี่มามัดอีก มามัดอีก มามัดอีก มามัดอีกแล้วก็ หานี่มาพันอีกคักๆ หามาพันคักๆกันน้ำนี่ครับ หน้านี้มันเป็นหน้าฝนละ เดือนเมษาแหละ นี่แหละครับบัดนี้หาถุงพลาสติกสีดำ หาถุงพลาสติกสีดำ มาสวมกันแดดไว้ หาถุงพลาสติกสีดำมาสวมกันแดดไว้ ในต้นนี้ก็ เสียบไปหลายกิ่งแล้ว นี่อยู่ฝั่งนี้นี่นี่เสียบอยู่นี่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ แต่ตัวนี้ เสียบมาหึงแล้วครับ แตกกิ่งแล้วครับ แล้วก็ตามขึ้นมา ตัวนี้เสียบแบบเสียบยอดครับมันบอดีบ่งาม ไอ้ตัวนี้เสียบก่อนแต่เดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกา เสียบพฤศจิกา แล้วมันก็เป็นแหละครับพฤศจิกา เดือนนี้ก็เดือนเมษา พอถึงเดือนเมษาแล้วออกดอกแล้วครับ ออกดอกแล้ว สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ